สามล้อแห่งอนาคต ครับจากภาพที่เห็นนี้นะครับ เป็นการตั้งเครื่องนะผมเครื่องที่ใช้สำหรับติดสามล้อนี้จะเป็น เครื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ต่อไปหลังจากตั้งเครื่องเสร็จแล้วให้ทำการตัดเหล็กนะครับผม หลังจากตัดเหล็กเรียบร้อยให้ทำการเจาะรูดังภาพเลยนะครับผม เหล็กที่ต้องตัดต้องตัดทั้งหมด 4 ส่วนนะครับผม และเจาะรู ครับต่อไปจะเป็นการตัดส่วนเกินออกนะครับ ตามจริงชิ้นงานตัวนี้เป็นชิ้นงานเก่าของรุ่นพี่รุ่นก่อนนะครับ เนื่องจาก ไม่ได้ใช้งานนะผมก็เลยเอามาทำเป็นโครงงานครับผม ตอนนี้กำลังทำการตัดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับผมเป็นล้อจักรยานนะครับพวกผมจะเปลี่ยนเป็นล้อ รถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมนะ ต่อไปจะเป็นการวางอาร์มนะครับผมให้ตรงกับตัวรถสามล้อนะครับ อันดับแรกครับจะใช้เหล็กจากตอนที่ตัดตอนแรกนะครับผมนะ ที่มันเหลือมาตั้งฉากนะครับผมนะ แล้วก็เอามาเทียบด้วยระดับน้ำนะครับผม เพื่อให้ได้ความตรงนะ
It's Construct Productions. Hey.
This is my favorite part right here. Let's go.
ต่อไปจะเป็นการ ติดตั้งอาร์มนะครับผม อันดับแรกครับ เราทำการเจียส่วนที่เกินออกมาจากตอนที่ตัดตอนแรกครับผม เพื่อจะได้ระดับความตรงที่ดีที่สุดนะครับ โดยการ เจียหรือตัดส่วนที่มันเกินออกมานะครับ ตามวิดีโอนี้เลย
It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. Let's go.
หลังจากทำการเจียหรือตัดออกมาเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการวัด ระหว่างตัว อาร์มมอเตอร์ไซค์นะครับ กับเหล็กนะครับ ว่าจะตรงหรือไม่นะ หลังจากทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยทำการ เชื่อมติดเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ยากต่อการใส่นะครับผม
It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. Hey. Hey. Let's go.
ต่อไปจะเป็นการเชื่อมติดนะครับ ระหว่าง ตัวรถสามล้อนะครับ และตัวอาร์มมอเตอร์ไซค์นะครับผม จะเป็นยังไงไปดูทางวิดีโอได้เลยครับผม
ไฟฉายไอ
It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. Hey.
Let's go.